คำเตือนสำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ ผมแนะนำให้เรียกพ่อแม่พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาของน้องๆมานั่งดูข้างๆเพื่อให้คำแนะนำกันไปด้วยนะครับผม กราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในช่องอย่าไปหยองกับอ๋องเองครับเพื่อนๆ วันนี้อ๋องจะมาเล่นเกม Fortune RaBBit RaBBit นี่ใช่ RaBBit ที่ว่าร้องอันนี้ปะโย่แล้วนี่คือเสียงของเด็กวัดอ๋อไม่ใช่ครับเพื่อนๆคนละไอ้นั่นแรปเปอร์ครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาพร้อมกับทุน 1,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะเพื่อนว่า 1,000 บาท อ๋องจะ bet ที่ 20 บาท bet 50 บาทดีกว่าเพื่อน น่าจะไป bet 50 บาท 50 บาท 20 ครั้ง มาดูกันนะเพื่อนๆว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะเพื่อนนะ แต่เห็นเขาว่าช่วงนี้เกม RaBBit แจกดีอยู่นะเพื่อน แต่อ๋องขอสู้ด้วยงบ 1,000 บาทนี้แล้วกัน 1,000 บาท 1,000 บาท bet 50 หมุน 20 ครั้งนะเพื่อน ดูวันที่ 10 ไม้แรกก่อนนะเพื่อน 10 ไม้แรกจะมีอะไรไหม 10 ไม้แรกเหมือนจะไม่มีอะไรมาเลยครับเพื่อนๆ เงียบกริบนะเพื่อนๆมีมาดอกหนึ่ง กระต่ายก็ไม่วงไม่วิ่งไม่อะไรเลยเพื่อนๆ 10 ไม้แรกได้มา 30 บาทเพื่อนๆ เสีย 500 ได้มา 30 เพื่อนๆ ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันต่อที่อีก 10 ไม้หลัง ดอกนี้ได้คืนมา 20 แครอทจ่าย โอ้โห วายมาตรงกลางยังไม่จ่ายเลยครับเพื่อนๆ ว่าวไปแล้วครับเพื่อนๆ เหลืออีก 4 ที ยังว่าวเพื่อนๆ 3 2 ครับเพื่อนๆ <laughs> ยังอุตส่าห์มาจ่าย 10 บาทเพื่ออะไรครับเพื่อน ไม่จ่ายเลยครับเพื่อนๆ ไม้สุดท้ายก็ไม่น่าจะจ่ายนะถ้าเป็นอย่างนี้นะเพื่อน นี่ไงเพื่อนๆ เป็นไปตามคาดเลยเพื่อน ในขณะนี้เราก็หมดทุนเป็นที่เรียบร้อยครับผม แต่ถือว่าคลิปนี้อ๋องสร้างมาเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าสำหรับเกม Fortune นี้ ถ้าเรา bet ไปช่วงแรกๆสัก 20 ลองปล่อย bet ไปสัก 20 ครั้งหรือ 30 ครั้ง ถ้ามันไม่เข้านะเพื่อนๆ ไม่เข้าแบบนี้นะ อ๋องแนะนำให้เปลี่ยนเกมเล่นนะครับผม อย่าไปดันทุลังเล่นต่อนะเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นมันจะกินคุณจนหมดตูดได้นะครับผม จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ อันนี้เอามาแชร์กันนะเพื่อนๆและส่วน ท่านผู้ชมคนไหนนะเพื่อนๆมีความคิดอยากให้อ๋องทำอะไร อยากให้ทำคอนเทนต์ไหน อยากรู้ว่าเกมไหนแตกเกมไหนไม่แตกเวลาไหน สูตรอะไรดีไม่ดีนะเพื่อนเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้อ๋องหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกและเร้าใจกันนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆต้องการให้อ๋องเล่นเกมอะไรอย่างที่อ๋องว่าเมื่อกี้เลยนะเพื่อน อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับผม และก่อนจะจากกันอ๋องฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋องด้วยครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม